ญจร โอ้ว่านางฟ้า อรชร ป่านนี้งามงอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์ก็สวย แสง ฟ้าก็ส่งเสียงแล้วนะคะทุกคนนะฟ้าก็ส่งเสียงละ เพราะสงสัยเราร้องเพลงนี้จบก็คงต้องลงไลฟ์แล้วนะคะผมขอบคุณ54กำลังใจนะคะ นะร้องมาละฟ้าร้องแล้วนะคะทุกคน แสงจันทร์นวลใหญ่ ข้าจอมจมอยู่ในภวังค์เลไลเสียงไพแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ คิดถึงโอ้ย เดินทางกลางเถื่อนกลางหมู่เดือนและหมู่ดาวแงนมองฟ้าดังมองหาเงา ของเยาวมานอยู่ในสายลม ผู้ใดสอนเจ้า น้ำค้างเหน็บหนาวและคืนคม น้ำตาหยดหยุดทุกข์และทม <coughs> พางพรมอยู่ในสองตา หวั่นไหว เอาใจและล่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึง คนรัก ชุ่มชูใจให้ตื่นฟื้น โอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืนในคืนที่มีแสงจันทร์อ่อนหวาน เอาใจและล่าง เอาความฝันใฝ่ ส่องเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทางเวลาขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่างอรุณรุ่งลางมาเยือน ฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนอยู่ในนิทรา โอ้ย ฟินมากเลยอ่ะตอนนี้นะ นั่งมองเดือนนะคะแล้วก็ร้องเพลงเพลงนี้นะคะทุกคน นะคะขอบคุณคุณชายสลาดด้วยที่มาทักทายนะคะ เอาใจและร่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืนคิดถึง คนรักชุ่มชูใจให้ตื่นฟื้น โอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืนในคืนที่มีแสงจันทร์อ่อนหวาน เอาความฝันใฝ่ส่องเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางไกล ผ่านสายทางเวลาขอให้ศรัทธา อย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่างอรุณรุ่งลางมาเยือน ฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนอยู่ในนิทรา หลับฝัน โอ้โหยิ่งสวยเลยค่ะทุกคน นะคะสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยจริงๆค่ะนี่นะนี่ซูมใกล้แล้วทุกคน แสงสว่างมากอ่ะทุกคน แสงเดือนส่องสว่างทำให้ท้องฟ้าสว่างเลยอ่ะทุกคน นะจ๊ะปกติเราจะส่องไม่เห็นต้นไม้แล้วนะคะตอนนี้มองเห็นเงาต้นไม้เลยค่ะเพราะว่าแสงเดือนสว่างมากๆค่ะทุกคนนะคะ นี่จ้ะ นะคะสวยมากเลยค่ะ เนาะปกติมืดอย่างนี้นะมองไม่เห็นแล้วนะคะจะมืดไปหมดนะคะแต่วันนี้มองเห็นท้องฟ้าสว่างมากนะคะเพราะแสงเดือนนะคะทุกคน เนี่ยยังเห็นเงาต้นไม้เลยอ่ะ ท้องฟ้าสว่างมากนะคะเดือนสว่างจริงๆนะคะ นี่สวยมากๆค่ะทุกคน นะคะ เนาะ สวยอ่ะสวยอ่ะฟินมากเลยอ่ะทุกคน ฟ้าสว่างมากเลยอ่ะเห็นเงาต้นไม้ด้วยนะคะทุก